มันเป็น สี่ สูบ V4 ครับ เกียร์ออโต้นะครับ ขับเคลื่อนด้วยเพลา สวัสดีครับ ที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสอง วันนี้ผมมีเรื่องราวมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับเจ้าคันนี้ Honda VFR หนึ่งพันสองร้อย เอ็กซ์ นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันว่า X CrossTourer นะครับ นะเจ้าตัว X CrossTourer นี้ถือเป็น Adventure Touring ของค่าย Honda นะครับ เราบอกได้เลยว่าไม่ค่อยเห็นบ่อย ถ้าเราพูดถึง Touring Dual Purpose หรือ Style Adventure ของ Honda เราจะนึกถึงถ้าตอนนี้คงนึกถึง African Twin เป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่บอกได้เลยว่าตัวนี้ในเมืองไทยอาจจะไม่แพร่หลายมาก แต่ทางโซนยุโรปหรือเมืองนอกค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับ ด้วยความแปลกและออปชันและเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างนะครับ บอกได้เลยว่าในมอไซค์หลาย ๆ รุ่นที่เราเห็นกันอยู่ ไม่มีแต่คันนี้มีนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ซีซี ถามว่าเอ้า เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย มันแปลกไง มันแปลกตรงที่ว่ามันเป็น สี่ สูบ V4 ครับ ณตัวทรง Dual Purpose หรือ Style Touring ในค่ายอื่น ๆ เรามักจะเห็นบ่อยคือเป็น สอง สูบ L Twin หรือ V Twin ใช่ไหมครับ ในรถยุโรป นอกจาก V4 แล้วสิ่งที่แปลกตามมาคืออะไร เป็นรถ Big Bike เกียร์ออโต้นะครับ ผมจะมีคำถามหน้าร้านบ่อยนะครับ ว่าคันไหนมีเกียร์ออโต้บ้าง ส่วนใหญ่เกียร์ออโต้เราจะเห็นอยู่ในพวก Big Scooter นะครับ แต่ผมบอกได้เลย ถ้าลองไปดูในรีวิวหลายคนบอกว่าตัวนี้มันก็คือ Big Scooter แหละ แต่ถ้าใครที่ได้ลองขับขี่ดูแล้วนะครับ บอกได้เลยว่า Feeling ไม่เหมือน Big Scooter เลยนะครับ การจับเกียร์ การเปลี่ยนเกียร์ คนละอารมณ์กันเลย มันยังคงเป็นรถที่มีระบบคลัตช์อยู่นะครับ แต่ไม่มีก้านคลัตช์นะคลัตช์ <laughs> เห็นไหมครับนะตำแหน่งที่ควรจะเป็นก้านคลัตช์ไม่มี ตำแหน่งที่ควรจะเป็นคันเกียร์ก็ไม่มี ซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างจะแปลกเลยนะครับ แต่ด้วยตัวเกียร์เอง อารมณ์คล้ายๆกับ Tiptronic ของรถยนต์นะครับ ซึ่งจะเป็นออโต้ก็ได้ จะเป็น manual ก็ได้ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะแปลกจากรถทั่วไป แต่อาจจะไม่แปลกถ้าเราเทียบกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ นั่นคือเพลาขับ บอกได้เลยว่าเป็นรถอยู่ไม่กี่รุ่นนะครับ ที่ใช้ขับเคลื่อนด้วยเพลา ซึ่งส่วนใหญ่เราจะเห็นนะสากลมักจะเป็นโซ่ หรือว่าอย่างในฮาร์เลย์ก็จะเป็นสายพานใช่ไหมครับ จะมีพวก บี เอ็ม ตระกูล อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส หรือว่าพวกตระกูล K ที่จะเป็นเพลานะครับ แต่คันนี้ก็ใส่ขับเพลามาด้วยเลย ไม่ต้องมานั่ง service เรื่อง maintenance เรื่องของโซ่สเตอร์นะครับ พอเป็นเพลาขับหรือมีเฟืองท้ายเหมือนรถยนต์เลย เห็นคันอย่างนี้รถขนาดจริงค่อนข้างใหญ่นะครับ น้ำหนักจริงๆตัวรถรู้สึกจะอยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า โลได้ ลองไปขี่ไปแล้วนะครับ ไม่ได้รู้สึกเลยว่าหนัก ตอนแรกผมเห็นตัวเลข ตอนแรกนึกว่าไม่น่าจะหนักขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าไปขี่บอกได้เลยว่าเข็นเหมือนจะหนัก แต่การที่เราลองบังคับเลี้ยว control วิ่งบนท้องถนนเบาวิวเลย ด้วยการกระจายน้ำหนักและการวาง balance ทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับ หลายท่านจะบอกว่าโห สองร้อยแปดสิบห้า โล ยกไม่ไหวหรอกขึ้นขาตั้งคู่ไม่ไหวหรอกเดี๋ยวผมยกให้ดู สามารถยกขึ้นอย่างง่ายดายเลยนะครับถามว่าไม่ใช่ว่าผมกล้ามใหญ่หรือมีมวลกล้ามเนื้ออะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ แต่สิ่งที่สองร้อยแปดสิบห้าโลที่ทำให้รู้สึกเบาเพราะการวาง balance และการกระจายน้ำหนักนะครับ แล้วเวลาขับขี่บอกได้เลยว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักเลยแต่รู้สึกว่ามันแน่นและมันนิ่งนะครับและจุดหนึ่งนะครับที่น่าจะถูกใจสายเอเชียอย่างเราๆคืออะไร ด้วยน้ำหนัก ที่มากก็จริง แต่ ตำแหน่งเบาะไม่สูงนะครับ ตัวผมเองสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับ ขึ้นคล่อมได้สบายเลย สังเกตว่าถ้าผมเอาเท้าสองข้างลงพื้นนะครับ ปลายเท้าอุ้งเท้าตำแหน่งเชิงอุ้มนะครับจะถึงทั้งสองข้างซ้ายขวานะครับแต่ถ้าสไลด์ก้นช่วย ส้นเท้าถึงพื้นนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าไม่สูงนะครับน่าเทียบกับตัวสไตล์ Dual Purpose หรือ Touring ของค่ายอื่นๆมาดูที่ระบบเกียร์นะครับ อย่างที่ได้แจ้งไปเกียร์เป็นรถเกียร์ automatic นะครับหรือที่ Honda เขาใช้คำว่า Dual Clutch Transmission นะครับถามว่าคำว่า Dual Clutch นี่คืออะไรหลายท่านคงจะนึกภาพว่ามันคงจะอารมณ์เหมือนรถยนต์เกียร์ automatic ของรถยนต์ที่มีลูก Torque Converter อย่างในแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับยังคงมีแผ่นคลัตช์อยู่แต่เสน่ห์ของมันคืออะไรเหมือนอารมณ์เกียร์ออโต้ยุคใหม่ๆครับเป็น Dual Clutch ซึ่งถ้าเราเปิดฝาชามคลัตช์ข้างในมาดูจะเห็นเลยว่าจะมีชุดคลัตช์อยู่สองชุดซึ่งจะขับเกียร์คู่กับเกียร์คี่นึกออกไหมครับณชุดหนึ่งจะขับเกียร์หนึ่งเกียร์สามและเกียร์ห้า และอีกชุดหนึ่งจะขับเกียร์สองเกียร์สี่และเกียร์หก ซึ่งนี่คือสาเหตุว่าทำไมมันชื่อว่า Dual Clutch นะครับถ้าเราเปิดตรงนี้มาจะเห็นเป็น solenoid เลย solenoid ของแต่ละแต่ละชุดคลัตช์นะครับ อารมณ์เกียร์บอกได้เลยว่า หลายคนจะที่อย่างได้แจ้งไปเมื่อกี้นะครับบอกว่าอุ้ยมันคงเหมือน big scooter พูดได้เลยว่าไม่เหมือนนะครับถ้าให้ผมเปรียบเปย เหมือนกับอะไรนะอารมณ์ที่มันจับเกียร์จังหวะที่มัน engage เกียร์นะครับ คล้ายๆกับถ้าท่านใดเคยขับรถยนต์นะครับ อารมณ์คล้ายๆกับ Fiat ห้าร้อย หรือตัวหนึ่งคือ Selespeed ของ Alfa Romeo นะครับซึ่งณตัวเกียร์บางคนจะบอกว่าอารมณ์รถยนต์เวลาสมมติเราเข้า D อ่าเห็นไหมครับมันจะกึกอย่างนี้ทีหนึ่งนะครับแต่ถามว่าถ้าเราไม่บิดคันเร่งนี่ผมไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้กำเบรกนะครับรถก็จะไม่เดินหน้า คือเอาง่ายรถจะไม่ไหลนะครับจะไม่เหมือนเกียร์ automatic ในรถปกติรถยนต์ปกตินะครับ ซึ่งอย่างที่ได้แจ้งไปจะคล้ายๆกับ Fiat ห้าร้อยหรือ Selespeed ของ Alfa นะครับคือเกียร์จะเดินหน้าต่อเมื่อเราบิดนะครับ แต่คันนี้บอกได้เลยนะว่า torque ค่อนข้างจัดนะครับคนที่ขับนี่ต้องค่อยๆเปิดคันเร่งถ้าเปิดคันเร่งมันจะนุ่มนวลนะครับแต่ถ้าเกิดเผลอเปิด สังเกตว่ามันจะโดดเลยนะครับ หน้าตัวนี่ขนาดเปิดคันเร่งยังไม่สุดเปิดแค่นิดเดียวนะครับ หน้าตัวเกียร์นะครับตอนนี้สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ที่ตรงนี้นะครับสังเกตว่าตอนนี้ผมอยู่ที่เกียร์ว่างหน้าตัวหน้าปัดจะโชว์เป็นตัว N เห็นไหมครับหน้าตัวสีเขียวพอเรากดเปลี่ยนเกียร์คือเข้า D ปึ๊กจะได้ยินเสียงเกียร์สับนะครับหน้าจอจะโชว์ตัวหนึ่งใช่ไหมครับแล้วเข้าอยู่ในโหมด D เกียร์จะมีอยู่สองโหมดคือโหมด D กับโหมด S นะครับซึ่งถามว่าต่างกันยังไงถ้าเรากดไปอีกทีนึง จะเป็นหน้าจอมันจะขึ้นเป็นโหมด S นะครับ S นี่ย่อมาจากสปอร์ตซึ่งณอารมณ์ S จะเป็นอารมณ์ถ้าเราเดินทางไกลหรือเราอยากจะลากรอบมันจะเปลี่ยนเกียร์ช้ากว่าโหมด D นะครับณโหมด D อาจจะสับเกียร์ไวไปหน่อย จากที่เมื่อกี้ผมลองไปขี่ดูนะ อ่าแล้วเราก็กลับ เข้าเกียร์ว่างได้เหมือนเดิมนะปุ่ม N ตรงนี้นะครับอีกอารมณ์หนึ่งถ้าเราอยากจะขับ manual คืออารมณ์อยากขับเหมือนรถมีเกียร์ปกติ ไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ สามารถปรับได้ปุ่มตรงนี้ซึ่งถ้าเรากดปุ๊บ ที่หน้าปัดสังเกตว่าคำว่า D กับ S หายไปนะครับมันจะเป็น manual ในการปรับเกียร์นะครับเวลา change ขึ้น change ลงนะครับจะต้องมาปรับในส่วนนี้นี่คือการลดเกียร์นะครับเวลาเราเพิ่มเกียร์จะอยู่ที่นิ้วชี้ ลดเกียร์จะอยู่ที่นิ้วโป้งตรงนี้นะครับอันนี้คือกรณีเราขับ manual นะครับ option อีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้คือ Torque Control นะครับถามว่ามันคืออะไร อารมณ์ถ้าเทียบกับรถทั่วไปมันคือ Traction Control นะครับสามารถปรับได้สามระดับหรือปิดทิ้งก็ได้สามารถปรับหรือปิดทิ้งได้ที่ปุ่มปุ่มนี้นะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะตัวหน้าปัดจะมีโชว์อยู่นะครับนะตัว Torque Control ตอนนี้จะอยู่ในระดับสามถ้าเรากดไปทีนึง มันจะลดไปเรื่อยๆเห็นไหมครับแต่ถ้าเราต้องการจะปิดคือกดค้าง อันนี้คือปิดเรื่อง traction control นะครับ ซึ่งหน้าปัดมันจะเขียนว่าเราปิดปิด traction control อยู่จะเป็นไฟเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเลย traction control หรือ torque control มันก็คือ control ในกรณีที่ว่าล้อหลังหมุนเร็วกว่าล้อหน้านะครับรอบเครื่องยนต์จะตัดไปเพื่อกันเรื่องของสลิปนะครับ วี เอฟ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย เอ็กซ์ คันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบเบรกที่เป็น เอ บี เอส เป็นมาตรฐานนะครับล้อหน้าเป็นดิสคู่นะปั๊มเบรก pot หน้าเป็นของนิชินนะครับเป็นสาม pot สองฝั่ง ข้างนี้สาม pot อีกข้างหนึ่งก็เป็นสาม pot เช่นกัน ส่วนปั๊มหลัง เป็นปั๊มเป็นจานเดี่ยวนะครับหรือปั๊มเดี่ยวเป็นนิชินสอง pot นะครับ แต่สิ่งที่พิเศษมาในตัวนี้คืออะไรด้วยครับ มันมีเหมือนอารมณ์คล้ายๆกึ่งๆ combine เบรกนะครับแต่มันจะไม่ได้ combine เหมือนอารมณ์แบบ ซี บี อาร์ พันขนาดนั้นนะครับแต่ เห็นสายเบรกไหมครับถ้าสังเกตนะครับสายไฮดรอลิกที่เข้าณปั๊มหน้าฝั่งซ้ายจะมีสองหัว ถามว่าอะไรหัวหนึ่งจะเป็น combine เบรกจากเบรกเท้านะครับซึ่งในกรณีเราเบรกเท้า มันก็จะส่งเบรกอ่อนๆมาที่ปั๊มหน้าฝั่งซ้ายนี้ด้วยเช่นกัน แต่ในฝั่งขวาเห็นไหมครับจะมีแค่หัวเดียว ซึ่งอันนี้จะเป็นส่วนพ่วงไปฝั่งนู้นในกรณีที่เรากำเบรกหน้าอย่างเดียวนะครับซึ่งมันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆ combine เบรกแต่จะเป็น combine เบรกแค่เบรกเท้านะครับ สมมุติในกรณีเราเบรกเท้าต้องการชะลอมันจะชะลอเบรกล้อหน้าด้วยแต่จะไม่ทำงานทุกครบทุก pot ลูกสูบนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่คนชอบถามถึงนะครับว่าทำไมมอเตอร์ไซค์ถึงไม่มีเบรกมือ รุ่นนี้มีเบรกมือด้วยนะครับเห็นคันในนี้ไหม ยกขึ้นมาปึ๊ก มีเบรกมือนะครับเหมือนรถยนต์เลยซึ่งจะเป็นเบรกมือเอาไว้ล็อกล้อหลังนะครับ เวลาเราจะปลด เราก็กดตำแหน่งนี้แล้วเรางัดขึ้นนิดนึงอันนี้คือเป็นการปลดเบรกมือนะครับซึ่งเอาไว้ใช้กรณีเราจอดนะครับก็คือเหมือนดึงเบรกมือเหมือนรถยนต์เลยมาดูกันที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับบิดกุญแจ on ปุ๊บเป็นดิจิตอลปกตินะครับ อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก อ่าพอเราสตาร์ทปุ๊บไฟแรงดันน้ำมันเครื่องจะดับแต่สังเกตว่าจะยังมีไฟ Torque Control กับ เอ บี เอส Show อันนี้จะเหมือนอารมณ์คล้ายๆกับรถมอเตอร์ไซค์ปกตินะครับมันจะ calibrate ตัวมันเองทุกครั้ง เราต้องออกตัวก่อนพอมัน calibrate ได้ว่าล้อหน้ากับล้อหลังหมุนเร็วเท่ากัน ไฟก็จะดับไปเองอัตโนมัตินะครับ ไฟสีเขียวนี่คือไฟเรื่องเกียร์ว่างแล้วมาดูเรื่องหน้าปัดนะครับ เรียบๆง่ายๆไม่ได้มีอะไรมากตัวนี้เป็นความเร็วดิจิตอลนะครับ แล้วตัวนี้คือเลขไมล์ทั้งหมดอันนี้คือ เกจน้ำมันนะครับส่วนอันนี้คืออุณหภูมิน้ำหล่อเย็นอันนี้สามสิบแปดองศาหลายคนจะงงว่าคืออะไรมันคืออุณหภูมิภายนอกนะครับ และอีกจุดหนึ่งอันนี้คือนาฬิกาไอตัวแถบนี้ก็คือ Torque Control ที่ได้พูดไปนะครับหน้าหน้าปัดปุ่มอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะตัว เอฟ ซี ดี ตัวนี้กดแล้วมันจะโชว์เรื่อง average การอัตราการกินน้ำมันนะครับส่วนนี้เป็นเรื่องของจับทริป แล้วก็วัดรอบวัดรอบด้านบนนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีที่บอกได้เลยว่าถ้าเราไปวิ่งในหน้าหนาวนะครับหลายคนจะอยากได้เลยหรือกรณีวิ่งลุยฝนนะครับคือ heat grip นะตัวนี้นะครับกดปุ๊บ สักพักนึงปลอกแฮนด์จะร้อนเลยอุ่นทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับจะสามารถปรับระดับได้ และหน้าแผง control ก็ทั่วไปนี่เปิดไฟสูงนะครับปกติอันนี้กดแตรแล้วก็อันนี้ไฟฉุกเฉินนะครับไฟเลี้ยว ส่วนตำแหน่งนี้ก็ไม่ได้มีแล้วเป็น off run ปกตินะครับตัวนี้เข้าเกียร์ปุ่ม starter นะครับแล้วก็ปุ่มกด manual หรือ automatic นะครับ เรามาดูกันที่ของแต่งนะครับคันนี้มีการแต่งเพิ่มเติมไปเรื่องของชิวหน้านะครับชิวจะสูงขึ้นนะตัวชิวสามารถปรับตำแหน่งได้นะครับแต่ต้องขันน็อตสี่ตัวขันปุ๊บแล้วมันจะเราจะย้ายตำแหน่งลงมาลงมาได้ประมาณนิ้วถึงนิ้วครึ่งนะครับณตัวชิวหน้า แล้วก็มี crash bar นะครับ crash bar ข้าง ซ้ายขวาเลยนะครับบังเรื่องของเปลือกซ้ายขวานะครับ และอีกตัวหนึ่งคือ fog lamp นะตัว fog lamp จะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะครับ และอีกจุดหนึ่งที่สาย touring ต้องมีนะครับคือกระเป๋าข้างหรือปี๊บนะครับตัวนี้สามารถถอดเข้าถอดออกได้ง่ายๆเลยนะครับด้วยกุญแจ สำหรับท่านใดนะครับที่หาบิ๊กไบค์มือสองสภาพดีเรามาดูที่ร้านดีเจริญยนต์ได้นะครับร้านดีเจริญยนต์เราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันตกนะครับสามารถดูราคารายละเอียดของรถแต่ละคันได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท DBigbike ดอท คอม หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google นะครับค้นหาคำว่า Big Bike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ท่านจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ ร้านเรามี Facebook ค้นหาภาษาไทยว่าดีเจริญยนต์ และมีดู YouTube Channel นี้นะครับสำหรับคนที่ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วย และเดี๋ยววันหน้าผมมีเรื่องราวอะไรดีๆมาอัปเดตให้เหมือนเคยนะครับวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ